เห็ดไข่เห็ดไข่จ้ะโอ้ยมื้อนี้ออกเป็นหมู่คักเด้อจ้ะนี่
นี่ อ๋อ นี่ตุ่ม
กิน สามดอกเรียง ไม่ต้องการเลยมื้อนี้
ดอกบานอีกสองดอกครับผม โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้ะ พ้อกัน ในป่าคือเก่าจ้ะมื้อนี้มาหาเลาะเบิ่งเห็ดได้ หาเบิ่งเห็ดตะไคร้นี่ล่ะจ้ะ น้ำจีแรกแหกมัน เห็นเขาเจ้าลงไปวันนึงในจนเกือบเต็มตาแล้วจ้ะเขาขึ้นมาที่หลังแต่บ่รู้เขาสิได้หลายปานใดเนาะ
ครับ
จ้ะ
สามดอกงามครับผม
ไปตามรุ่นตามชมเลยจ้ะว่าเขาสิได้หลายปานใดมื้อนี้ มาที่หลังเพิ่นเนาะไปกันเลยจ้า
อยู่บ่
เอาบ่ก็ได้
ไปก่อน อีกหนึ่ง
สองดอกงามๆเลยจ้ะ ไข่ เหลือเพิ่นเด้อนี่พี่น้องจ้า
มันมาก่อนแล้วเนาะ
มันมาก่อนแล้วเด้
มันเกือบเต็มตาเพิ่นว่า
จ้า
นี่พอได้ปนได้เกี่ยวแล้วเขาก็ได้
ลืมบอกมื้อเดียววันที่17เด้อจ้ะ17กรกฎาคม2567จ้ะมื้อนี้ เราก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง <laughs> เหลือเพิ่นเนาะจ้ะไปกันต่อเลยเนาะ นี่คือกำลังกินบ่อย ปะทิโท แก่บ่เฒ่าบ่ เฒ่าบ่
นี่ บ่กินกือกินได้อยู่
ขา ตึงๆยืนได้
คันฮอดมื้ออื่นนี่บ่เหลือ
<laughs> เน่าเนี่ย
ทั้งนอทั้งนั่นแหละ
งามจ้ะดอกนี่
เนาะเดี๋ยวเรียนจนได้พอเกี่ยวเลยล่ะ
จีบงามนึงจ้ะ ตุ้มเลยนะดอกนี้
โอ้ยขี่หน่อยมันนะ
ขึ้นหลายไทยล่ะ
มันน่ะเต็มเลยเนาะ
แม่น
ฮะ มันบ่เป็นบ่ทันคนแต่มันบ่ทันกินกือ
แต่หันก็ยังกิน
เนาะ
นี่นะจีหน่อยเพิ่นบ่นะไอ้มึงดู
โอเค
คือกินอยู่นั่นล่ะ
โอ้ยกันนี่แหละคือกี่น้อยละแม่น
มีอีกบ่
มี เอาออกมา
ไอ้ ก็ดอกตุ่มแล้วจ้ะ
ไข่เขียวเนาะ
แม่นอันนี้ซึ่งนี่เป็นไข่เขียวแล้วจ้ะ
มันอีกสมบัติ
เอาอันนี้ไอ้เนี่ยก็ได้ มาบนนั้นบ่พอ
นั่นขึ้นมันเอาหลายเนาะ โอ้อยากนั่นแหละ
ส่งทางอยากเปื่อยแท้
บะดอกมันได้อยู่
แต่ดอกมันได้อยู่ อู้นี่ดอกนึงมาไหนพุ่น ได้บ่
ได้อยู่
อ่ะ
กี่หน่อยบ่
จีน้อยจ้ะ แต่ดอกน้อยไปทางอยากเปื่อยแล้วเนาะไอ้
แมง แมงกินแล้วเนาะ
จ้ะมาจากมือว่านนี่จะพอดีนี่
วิธีจุ่มมาแล้ว
แม่นอันนี้
แต่หากถือบ่เห็นเด้
ไปอีกดอกนึงนะไปไป ไปไป
บ่แต่ใจที่ก็สิเห็นอยู่กันจุ่มแล้วก็สิบังอยู่เนาะ
แม่น จ้ะ
สิบ่เห็น
อีกดอกนึงนะจ้ะ
มันนี่ก็พอดีแล้ววะ
ไปข้างหลังพุ่นอีก
เคยขึ้นหลาย
เคยขึ้นหลายแล้วมึงนี่เนาะไอ้
สองดอกก็มันเน่าหมดสามดอกก็เป็น
ที่ใส่ โอ้พุ่นพุ่น เอาเลย ได้อยู่ดอกนั่นโอ้อย่างงามเลย เปื่อยดอกนั่นเปื่อยบ่
จังว่าอาจจะเพราะใบไม้มันปกหลายเอ๋อได้อยู่ตัวนี้
ได้ก็เอา
อู้มีสามดอกไง
จ้ะ ไปไป แต่ดอกไปเปื่อยฮะ
บ่
น่าไอ้
ยังถึงขาอยู่ขาก็เป็น
บ่ พออีกสองดอก เปื่อยบ่ค่อยนั่นละ โอ้จีหน่อยมัน มาถึงมือแท้ๆมือนี้เนาะ
เดี๋ยวว่ามืออื่นมาในบานเน่าเบิดนะ
เน่าที่
ไหน
นี่อยู่นี่
ก็สิมีอีกหลายอยู่หรอกมันหักใบไม้หลาย
อยู่ใส่อีกนะ
แมง โอ้ยนี่เลย ทอบ่ทอเนี่ย
ใบไม้มันทับมันก็เลยเปื่อยเนาะ
นี่
ขาดี
ได้อยู่
งาม โอ้เห็ดไข่ออกเต็มโพ้นเลยจ้ะ พุ่น พุ่น ไล่มาจ้ะไล่มาจ้ะ นี่อ่ะ
ฟังกันบ่มีบ่
จักบลู ไป หยิบมาเลยได้ เปื่อยอยู่อ่ะดอกนั้น
บ่เปื่อย แต่หอดแล้วหอดมืออื่นเนี่ยบ่แน่
เผา เผาเลยเน้นบ่ สี่ดอกนี่
มันแรงกันเน่าแล้วเนี่ย
เปื่อยเนาะ
เปื่อยแล้ว ใครอยู่มาทันมัน
ไม่ยังดอกถือฝน
ถือฝน เขาจะมาทันเพิ่น ดอกบานอีกสองดอกครับผม เนี่ย โอ้ย
งาม
งามพอดีเลยแหละ
จ้า
มันงามนี่
แต่ดอกงาม
โอ้มันถือมือมันออกเนาะ
แม่น หลายขนาดเลยมื้อนี้
มันเชื่อมาบ่ทันมันก็นี่แหละ กินคือกินแล้ว อ๋อ อีกอะ
ใส่ ใส่ไอ้นะ เคยออกหลายอยู่เด้หม่องนี้ก็ได้เนาะ
ออกกินน้ำพุ่นแล้ว
ดอกงามๆจ้ะ
นี่
กินขา ตัวด้วยดอกตุ่ม งามคือเก่าเนาะไอ้
เนี่ยนะ บังหมดเนาะ
ไม่ได้ติดยากันยุง
โอ้ย งามเลย อ๋ออีกอันนี้ก็
มาไปส่งอยากเฒ่าแท้
เกือบไปเนาะ ตื่น
ดอกบานจ้ะ โอ้
เฒ่าบ่คือว่าเฒ่าโอ้มึงพอดีนะ มืออื่นมาเนี่ยบ่เหลือเปื่อย
โอ้ยมาหอมแท้
ไข่เขียวเนาะ
โอ้ดีเลยนี่
เอาอีดอกหาดอก
มีไข่อีกดอกหนึ่งจ้ะ อีก3ดอกเด้อจ้ะ
แต่ไข่เขียวเนาะ
แม่น ปลาไข่เขียวจ้ะมึงนี่ โอ้มันคักมันแน่จ้ะ
นะสามดอกงาม ดอกบ่เห็นกับบ่เห็นฮักก็เห็นกับนั่นมันปกหัวมัน
คักแน่
คักแน่คักแน่คักแน่ อ๋อ นี่ตุ่มงามเลย
จ้ะ จีหน่อยเพิ่นเอาอยู่บ่ไว้นี่บ่ ไว้นี่เนาะ สามดอกเรียง อลังการเลยมื้อนี้ รออีกสองดอกจ้ะ ว่าแต่สิบ่หมาน
โอ้ย ตัวนี้ได้เกือบ 10 ดอกตัวนี้
จ้ะ งาม จีน้อย
นี่ดอกบานอยู่ตัวนี้ ต่อเห็ดไข่ขาวหลังเขียวอีกละ โอ้ย บ่ใหญ่ดอกส่ำนี้ละ มึง
แม่งกัดขาไปละ ดอกนั้นได้ปะ
ได้
ท้องขาวบ่ไอ้
ดี
งามเลยจ้ะ ได้อีกบ่น้อ
ได้อยู่ดอก ดอกแข็งอยู่ พูดน่ะ
ตูม ดอกบาน
ทั้งอะไร
ทั้งแต่หน่อยนึง
อ๋อ
จีน้อยจ่งไว้เนาะไอ้
ไว้มันใหญ่ซะ
ไว้
สามดอกครับผม ดอกจุ่มๆ อีก ดอกบาน ก็ดูๆ สิแม่นเป็นแต่ปวด โอ้ย
เจ้าเจ้า มีแห้งยังมันไหม
แม่น คู่บ่เนาะ
ไม่มีคู่ อยู่คนเดียว
ไข่เขียว ดอกงามเลย เนี่ย เป็นอยู่
หมดเจาะว่ะ
เออ บ่เป็นหยังเด้ แข็งเต็กอยู่
ดอกปิดคลิปบ่นี่ ย่างอีกอยู่บ่
ย่างรอบมือก็ได้
จ้ะ เอาพากันลงมาแล้วเด้อจ้ะ อันนี้จีน้อยเพิ่นบ่เอาดอกเนาะ อ้ายเอาไว้ละ มาคักมาแน่มื้อนี้
เกือบเต็มตาอยู่
จ้ะ
มันเที่ยงแล้วบ่นี่
ใกล้จะเที่ยงแล้วจ้ะ
ก็มาจากโมง เฮาก็มาสวยเติบเนาะ
มา 9 โมงแล้วนะ เพราะออกบ้าน 8 โมงได้มื้อเช้า
ก็บ่ทันกับเจ้าเดียวหม่องนึงเนาะ
จ้ะ
ได้อีกหม่องนึง
มาเบิ่งยอดเห็ดที่ใดที่หมานจ้ามื้อนี้ หมานเห็ดตะไคร้เขียวเด้อจ้ะ ได้หลายเติบอยู่นะอ้ายเนาะ
เกือบเต็มตาอยู่แล้วเนี่ย
ตาใหญ่เด้อจ้ะ นี่มันบ่แม่นตาน้อย มีความหมายคือเก่าล่ะมื้อนี้ มื้ออื่น
มื้ออื่นนี่มาอยู่บ่ล่ะ
ก็มาก็สิมาสวยๆ จังซี่ล่ะ เพราะว่ามันก็ติดธุระยามมื้อเช้าก่อนนะจ้ะ เห็ดตะไคร้นี่เริ่มออกหลายเด้ หลาย พอเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่จ้ะ
มาบ่ทันกับมื้ออื่นก็สิเป็นเน่าเบิดเนาะ
แม่นจ้า อ่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หมานคักอยู่ว่าสิ
หมาน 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 ดอกก็กำลังงามอยู่จ้ะ